ในโลกของด้อมม่วง ไม่มีเรื่องบังเอิญ มีเพียงร่องรอยให้สืบต่อและคราวนี้ก็ไม่ต่างกัน เมื่อภาพสตอรี่ของน้องออมที่ดูเหมือนธรรมดา กลับกลายเป็นบททดสอบสายตา และความช่างสังเกตของแฟนคลับ มือที่กำลังปอกทุเรียนถูกซูมตรวจสอบอย่างละเอียด จนไปสะดุดเข้ากับขี้แมลงวันเล็กๆบนแขน จุดเล็กจุดเดียวที่กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ พอเอามาเทียบกับภาพเก่าทั้งสีผิวทั้งตำแหน่ง เหมือนกันราวกับก๊อปวาง จึงไม่มีใครลังเลที่จะฟันธงว่า นั่นคือแขนของพี่หลิงแน่นอน เมื่อปริศนาไขกระจ่าง เสียงในด้อมก็เริ่มพ้องกันว่า ภาพนี้ไม่ใช่แค่บังเอิญหลุด แต่เหมือนตั้งใจปล่อยให้เห็นเล็กๆพอให้หัวใจแฟนๆเต้นแรง คล้ายเป็นการขิงเงียบๆสไตล์หลิงออม ที่มักใช้โมเมนต์เล็กๆในชีวิตประจำวัน มาเล่าเรื่องความใกล้ชิด ให้คนทั้งด้อมรับรู้แบบไม่ต้องพูดตรงๆ ยิ่งเป็นภาพเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ยิ่งตอกย้ำว่าทั้งคู่ไม่เพียงอยู่ในโลกเดียวกัน แต่ยังใช้เวลาในมุมที่สนิทเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมวงการ ดูจากลีลานี้แล้วพฤติกรรมของหลิงออมก็เหมือนคู่รักที่รู้กันในใจ จะเปิดเผยก็ไม่เปิดหมด จะปิดก็ไม่ปิดสนิท ทิ้งช่องว่างให้แฟนๆได้เดาได้จิ้น และได้อินไปกับเรื่องราวที่เขาสองคนเล่า แบบไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำเดียว สรุปได้ว่าภาพนี้น้องออมตั้งใจขิงแบบเนียนๆ แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวด้อม ขี้แมลงวันจุดเดียวให้ชาวด้อมได้ไขรหัส พอเฉลยได้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าลูกแค่หยิบภาพมาลง เพื่อบอกกลายๆว่า ดูสิฉันอยู่กับใคร ใครปอกทุเรียนให้ฉันกิน แบบไม่ต้องพิมพ์สักคำ แต่ขิงแรงถึงใจแม่ๆทั้งด้อม